Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปั๊มไดมอนด์แมสครับผม
วันนี้กลับมาเจอกับ SARMs Series อีกครั้งหนึ่ง
เราอยู่กัน สองคนนี้ก็ต้อง SARM Series อยู่แล้วฮะ
SARM Series อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในตัวไหนครับปั๊ม
เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ก็คือที่ผมลงในแพลตฟอร์มไอ ไอ จี ของผมไปว่าผมกำลังทดลองอยู่คือ
อ่า
RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟังดีๆนะ ไม่ใช่ RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
แต่เรามาทำความรู้จักกับ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนเลยดีกว่า
RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันก็เป็น SARM กันนะครับ เหมือนทั่วๆไปที่เราเคยอธิบายมาหลายๆตัว แต่ว่ามันจะถูกพัฒนาขึ้นมาจาก RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่มันได้ benefit อ่ะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ มากๆ เท่าที่ผมลองมาเองนะ
อ๋อ
แต่ว่าหลายๆคนอ่ะที่เขา report มา
อ่า
เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่า RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ ยังจะดีกว่า อ่ารู้สึกพัมกว่ารู้สึกแรงเยอะกว่า
อืม อืม
บางคนบอก RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ค่อยเจอ side effect เลยอะคนสองสองแบบอะสองประเภทคือคนหนึ่งจะบอกว่า RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ ดีกว่า คนประเภทหนึ่งจะบอกว่า RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ดีกว่า ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ตัวบุคคลนะครับ เพราะว่าเราใช้เราก็ออกมาไม่เหมือนกันอะ feeling ออกมาไม่เหมือนกัน
อ๋อ อยู่ที่ว่าใครจะถูกตัวไหนมากกว่ากัน
ใช่ครับผมถ้าถูกตัวไหนสามารถซื้อตัวนั้นไปได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยลอง RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า
แล้วเราเคยลอง RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วอารมณ์ประมาณเดียวกัน
อืม
ลองซื้อไปลองดูได้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่เจอพวก side effect แบบพวกหงุดหงิดง่าย หรือว่ามีสิวขึ้นอะไรเงี้ยใช้ได้เลย มันจัดอยู่ใน SARM ประเภทปลอดภัยอยู่แล้ว ก็คือ side effect ต่ำมาก ถ้าเทียบกับ
อ่าฮะ
SARM แทบทั้งหมดทุกตัวนะ มันแทบจะไม่มี
อ๋อ
side effect เลยดีกว่า
แล้วถามเรื่องโดสของ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ดีกว่าว่าใช้ในประมาณเท่าไหร่
อ่ะผมก็ใช้เม็ดเดียวเหมือนเหมือนกับ RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ เลย ผมลอง RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปโอ้ยมันก็พัมพัมเว้ยแรงเยอะดีแรงแรงมาเล่นได้
อืม
จบเสร็จปุ๊บ ผมก็ลอง RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ในปริมาณเม็ดเดียวเท่ากัน
อ่าฮะ
สิบ มิลลิกรัมเท่ากันอ่ะผลมันก็เอ้ยเอาได้เลยนะ
อ่า
ผม take มันก่อนที่จะมา weight training สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี่แหละ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับ head ของผมเนี่ยที่เพิ่งที่เพิ่ง on ไปใน cycle เนี้ยมันยังไม่ peak หรอก
อ่า
อ่าผมก็จับ feeling ได้แล้วว่า RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีแรงอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ทำให้ผมยกน้ำหนักที่แบบว่า progressive ขึ้นมาจากตอนที่ผม พี ซี ที ได้อ่าค่อนข้างดีในเรื่องของแรงอ่าส่วนเรื่องพัมโอ้เชื่อถือได้นะ
อ๋อ
น่าจะเป็นตัวที่พัมดีแบบว่าลองลองอานาว่าอ่าสำหรับส่วนตัวผมนะก็
อ่ะลองลองอานาว่า
RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ เรียกว่าพัมดีแล้ว แต่ส่วนตัวผมว่า RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ปั๊มดีกว่า
พัมดีกว่า
อ่าแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคล บางคนเขาก็ report มาบอกว่า RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ ปั๊มดีกว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ เลือกใช้ดูนะครับว่าเหมาะกับตัวไหนถ้าเกิดว่าชอบสาย RAD นะครับ
อืม ชอบสายแรด
อ่า อ่าแล้วก็ลองดูว่าสองสองตัวเนี้ยลองสับใช้ดูมีตัวหนึ่งสต็อกไว้ตัวหนึ่งใช้ก่อนเป็น main
อ่า
เดือนถัดไปเปลี่ยนไปใช้ตัวหนึ่งก็ไม่เสียหายนะครับ
มันสามารถใช้ทดแทนกันได้ใช่ไหมสองตัวนี้
ใช่เรียกว่าใช้ทดแทนกันได้เลยแต่ว่า
อย่างเช่นยกตัวอย่างว่า RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ
ได้
หมดแล้วเปลี่ยนมาเป็นสวิตช์มาเป็นใช้ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ แทนได้ไหม
ได้ครับเออ
อ๋อ
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนอีกอะถ้าเกิดว่าคนแม่งชอบ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเงี้ยเขาก็จะรอเดี๋ยว RAD หนึ่งร้อยห้าสิบไง
อ่าแต่จริงๆมันสามารถทดแทนกันได้
ทดแทนกันได้ครับ
แต่แค่จับ feel อาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ทำงานคล้ายกัน
ใช่ครับผม ก็โดสนะหนึ่งเม็ด
อืม เริ่มต้นที่หนึ่งเม็ด
วันละหนึ่งเม็ด
ใช่
วันเอาวันละหนึ่งเม็ดผมแนะนำเอาก่อนก่อนซ้อมแล้วกัน
อ่า
อ่าอย่าไปกินเลยหลังซ้อมมันไม่รู้จะกินแบบว่ามันจะได้พัมอะไร เพราะว่ายามันเป็นยาทำให้เราพัม
เราแนะนำตลอดว่าเวลาที่ใช้ SARM ให้กินก่อนซ้อม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะเอาแรงตรงนั้นไปซ้อม
benefit ของมันมาใช้อ่า
ใช่ไม่ใช่กินหลังซ้อมนะ ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่เหมือนยายาฉีดยาฉีดเราจะมีเอสเตอร์ที่หน่วงระยะเวลาอยู่ในอยู่ในร่างกายเรา
อ่าอ่า
มันก็ค่อยๆ ปล่อยตาม loop ของมัน
อ่าฮะ
เราจะฉีดเวลาไหนมันก็ได้ผลเหมือนกันแหละฮะแต่ว่า
อืม
SARM เนี่ยมันเป็นยาเม็ด
อ่า
อ่าพอยาเม็ดเนี่ย half-life มันค่อนข้างสั้น
อ่า
อ่าผมอยากให้ทุกคนนะได้ benefit จากมันก็แนะนำว่ากินก่อนเล่น ห้าถึงสาม ชั่วโมงก่อนเล่น อ่าก็จะได้
อืม
benefit เรื่องแรงไปด้วย
อ่า
อ่าอีกอย่างหนึ่งเลยคือ side effect ของมันผมว่าอย่างที่บอกแหละผมร่วงหรือว่าอาการ aggression แล้วแต่ตัวบุคคลอีกน้อยมากมีน้อยมากหลายคนแทบจะบอกเลยว่าแทบจะไม่มี
อืมอืม
side effect ไม่รู้สึกอะไรเลยดีกว่าเกี่ยวกับผลเสียของมัน
อืม
ดังนั้นก็ปลอดภัยลองหาซื้อดู RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูถ้าเกิดใครเคยใช้ RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้ว หรือว่าใครอยากใช้เริ่มต้นมา RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยก็ลองดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น SARM ตัวแบบ beginner อยู่ไม่ใช่ตัวแบบ แอดวง advance อะไรแบบ เอส ยี่สิบสามอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะแรงเกินไปนะครับอันนั้น
อืม ก็คือง่ายๆ SARM ในเฉพาะที่ตัว beginner เราสามารถสวิตช์ใช้ได้ตลอดเลยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ตลอดไปไม่จำเป็น
ตลอดเลย ใช่ใช่ใช่
เราพยายามแบบเรียนรู้แล้วก็พยายามใช้ เอ ซี บ้าง RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้าง RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ บ้างสลับใช้กันดีกว่า
ลองลองดูใช่ลองลองจับ
แล้วจับ feel แล้วจับ feel เอาอันนี้คือเทคนิคของพวกเราที่เราใช้กัน
feel ดู ใช่
เราเราจะไม่ใช้ตัวเดิมตลอดเวลา
ใช่ให้มันยืนพื้นตลอดเดิมๆเงี้ย ผมบอกเลยนะว่าบางคนนะในไทยเขาอาจจะพูดนะว่า receptor แม่งไม่มีจริง
อืม
อ่า แม่งไม่มีจริงหรอกใช้แม่งตัวเดิมๆเนี่ยแหละแม่งก็ได้ผลเหมือนเท่าเดิม แต่ผมบอกได้เลยนะว่าผมอ่านตำราเมืองนอกมานะเขาทดลองมาแล้วอย่างดีด้วยนะ
อืม
มีจริงนะครับ receptor เวลาที่เราสวิตช์ใช้เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยได้รับความสดใหม่ของ chemical ตลอดเวลานะครับ มันมันเป็น trick อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่ว่าเราต้องสลับใช้เหมือนกันครับ
อันนี้เป็นเทคนิค
เราจะมา on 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 ยาวๆ ไม่ ที อาร์ ที ไม่อะไรเลย มันร่างกายมันก็มีตัน
อันนี้เป็นเทคนิคของพวกเราสองคนนะ
ครับผม
อันนี้เป็นเทคนิควิธีการใช้เลย
ใช่ใช่
เราจะผมยอมแล้วผมจะไม่ใช้ตัวเดิมลากเป็นปี ผมจะ switch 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 เพื่อให้ร่างกายเหมือนมันได้แบบได้เจอของใหม่ยามันไม่ด้าน อันนั้นเป็นเทคนิคลองลองไปใช้กันดู
ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะพอเวลาเราสวิตช์ใช้นะ CHETA ก็ได้เจอตัวที่เราแบบเอ้ยชอบจริง ๆ ขึ้นมา favorite เฮ้ยตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยเราก็ ได้ข้อดีของตรงนั้นไปด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวไหนที่เราชอบจริง
ถูก
ๆ ผมอยากให้เล่นหลาย
อ่า
ๆ ตัวดูเรื่อย ๆ เอาสักสาสองสองตัวก่อนก็ได้ basic
อ่า อ่า
ลองสวิตช์ใช้กันดูแล้วเดี๋ยวเพื่อน ๆ จะรู้เลยว่า benefit ของมันนี่สุดยอด
โอเค นี่ก็เป็น RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
คือบางคนน้องๆมาถามว่าพี่ครับเนี่ย RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ หมด ผมสามารถใช้ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ แทนได้ไหม อะไรเงี้ยเราก็มาไขข้อสงสัยแล้วสามารถใช้ทดแทนกันได้
อ่า ใช่
ไม่จำเป็นต้องจะใช้ RAD หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างเดียว ในตอนที่สต็อกของมันหมด
ใช่ครับผม
เออแค่นั้นเองก็คือทำงานคล้ายกันแต่ feel อาจจะแตกต่างกันก็ลองไปใช้กันดูแค่นั้นเองใช่
ลองจับ feel กันดูครับ
ง่ายๆง่ายๆก็เหมือนเดิมครับวิธีการสั่งซื้อ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราผ่านในช่องทาง
ใช่
ไลน์ นะครับ แอดไลน์
อ่า
Enhance Thailand วิธีการสั่งซื้อก็เดี๋ยวให้ไว้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดของพวกเราปั๊มสิบ
ปั๊มสิบครับแล้วก็
ไปไปช่วย support เราด้วยนะครับแล้วก็ของผมนะครับโค้ชเชต้านะครับ
เชต้าด้วยครับ
เลือกของเราสองคนนะครับ เพื่อที่จะ support แล้วก็เราจะได้เอาข้อมูลมาแชร์ตรงนี้ต่อไปนะครับถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกัน
ใช่ ครับ อ่า เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
เออ อ่า
กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ทำให้เราแบบว่าอยากออกมาเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆต่อไปได้เรื่อยๆจริง
ใช่ ใช่
ๆ แล้วอ่ะมันมันการทำคลิปของเรานะ ไม่ใช่ว่าเอะอะมันก็จะมาตั้งกล้องถ่ายแล้วมันก็จะมีอะไร
อ่า
มันต้องมีต้นทุนค่าที่แบบว่า เอ้ย เราก็ต้องลองของของที่แบบเอามาให้เพื่อนๆใช้เนาะ
ใช่ ใช่
เออเราจะได้จับ feel ได้บอกเพื่อนๆได้ว่า
ถูก
feel เราเป็นยังไง เหมือนเราเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆก่อน
ถูก ถูก ใช่
ว่าเอ้ย feel มันประมาณนี้นะ เราเราก็มีต้นทุนของมัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ เราไม่ขอแล้วมาก เราขอแค่ซื้อของแบรนด์ Enhance แล้วก็ใส่โค้ดของพวกเราแค่นั้นพอ
ใช่ครับ
สนับสนุนเราแค่นั้นพอ
ส่วนเรื่องที่จะถามอะไรเข้ามานะครับ ก็พี่ครับใส่โค้ดพี่เชต้าแล้วครับ ก็ถามพี่เชต้ามาได้ในแชทเลย
อ่า ผมยินดี
ก็เออ เดี๋ยวจะตอบให้หรือของของผมก็ได้ของผมก็ได้
อืม
ตอบได้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเราก็ให้พร้อมให้คำตอบนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดแบรนด์อื่นอย่างที่บอกเหมือนเดิม
เหมือน เหมือนเดิมบอกทุกคลิป
บอกทุกคลิป เราไม่มีข้อมูล
เราไม่มีข้อมูล ไม่ใช่แบบหยิ่งหรืออะไร เราไม่มีข้อมูลแล้วเราไม่กล้าการันตี
ใช่ ใช่ ไม่กล้าไม่กล้าไปลองของเขาด้วยบางทีซื้อมาลองเอง
ถูก ใช่
เกิดอันตรายอะไรเงี้ย มันผมก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะคุ้มกับการที่จะไปซื้อมาลองไหม ผมก็เอาแบรนด์ที่ผมเชื่อเชื่อมั่นดีกว่านะครับ
ใช่ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ไปฝากกดสั่งซื้อแล้วก็ใช้แบรนด์ของ Enhance
ใช่ครับผม
เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับของ RAD หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จบไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปติดตามดูรอบหน้าดีกว่า ผมรู้สึกว่ามีคน request มาเยอะมากเกี่ยวกับ พี ซี ที ของ SARM
อ๋อ พี ซี ที ของ SARM
เดี๋ยวเรารอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกัน
ครับผม
ง่ายๆ เดี๋ยวให้ปั๊มมาอธิบายฟัง
อ่า
อย่างคนรู้จริง แล้ววิธีการทำง่ายมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ปั๊ม Diamond Mask นะครับ แล้วก็ ไอ จี ของผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรก็ direct มาถามได้เลยเกี่ยวกับเรื่อง SARM เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting For the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear.